สวัสดีครับผมเจิมเอกกี้นะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาโชว์กันนะครับผมมาจากเกมดีเจมอนนะครับซิกสเตอร์และกันน็อตเชลนะครับก็ผมมีอาจารย์เป็นผู้ชมนะครับมาเดี๋ยวมาดูโชว์นะครับวันนี้เป็นต้นสองขางมดู้างในกัน

مو <applause> مو <applause> <applause> <applause>